ไปชนะบนเวทีมาแล้วเขาก็อยากการศึกษาถึงที่สุด นะครับ มวยเรามีย่อสูงย่อต่ำครบนะครับไม่ว่ากันนะครับคนไม่เคยเห็นลายก็บอกเฮ้ยทำไมมวยเป็นอย่างนี้มวยโบราณคือกระบี่กระบองนะครับการใช้คล่องแคล่วว่องไวสวยงามนะครับมุมสวยงามมากครับผมต่อยทุกจุดได้ใครเคยขาต่อยได้หมดไม่จำเป็นจะต้องไปต่อยหน้าอย่างเดียวนะครับมวยโบราณต่อยยันนักแข้งและตะตุ่มนะครับและปลายเท้า นะครับ
น่าดูเลย
ครับสวยงามครับ มันลายนั้นมวยชยาบอกแล้วมีโครงสร้างแต่ลายนั้น ลายมวยนั้นจะเอกลักษณ์เฉพาะตนโดดเด่นเฉพาะตนนะครับ ตบมือได้สวยใครตบมือ นะครับเป็นน้องที่ไฟแรงครับทางเหนือศิษย์ที่ยิ่งก็สอนไว้เนี่ยลายนี้ต้องเล่นกับมันเป็นลายที่คมกล้อสวยงามมากนะครับกำลังจะดีกำลังขาต้องดีเพราะเราบอกเสมอมวยเรามีย่อสามระดับแล้วกลิ้งนอนต่างหาก ย่อ กลางย่อขาหน้าหนานพื้นและย่อนั่งแล้วลากหางแล้วนอนลงนี่เขาเล่นได้เพราะกำลังขาถึงแล้วเมื่อก่อนเราเล่นไหวนี่ไม่ไหวแล้ว50 กว่านะครับ ลายเนี้ยนะครับดีมาก กับลายล้มนี่คือล้มไม่ได้ล้มไม่ได้ล้มเองล้มนะครับอันนี้แกล้งล้ม เป็นกระหัวฟาดพื้นล้มอันนี้คือล้มข้างชายาการชายาล้มข้างต้องป้องกันตัวได้ไม่งั้นหัวจะฟาดพื้น สวยมาก